นี่คือโ o มหน้าที่ผูบาวาเนาะหากมาเนาะเพรา,วาวพ่นตื่นช่วยเดยเออสวัสดีทา่านส้มมจะพาท่าน z มมไปกินปิ้งปลานะครับผมเอามลมดูสภาพผมตอนนี้สิเออเห็นใช่ไหมเออบนนั้นแหละเดา ผมสะลมอีกแล้วครับดูสิสภาพผมตอนนี้คือเราทำการสะน้องครับทำอะไรนางไฟเออจะปิงไา สาน้องครับสาน้องครับผมปลาเยวจะได้ปลาเรียงไม่ได้เท <c oughs> ้าขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับตลิกซิอีกสาน้องครับสาน้อง นี่คือ z o มหน้าทีผูบาเาเนาะหากามาเนาะเพราพ่นตื่นช่วยเดอเพ่นตื่นช่วยฮัลหละช่วยตื่นชวยเนาะผูบาตื่นช่วยทุกคนสะน้องครับไม่ใช่ล้มเขาเรียกน้องจะมีปลาหรือไม่มีจะหล่นรับวารือไม่เม ปีกายเราไม่ได้สานะครับนองนี่ความยาวดูสิเป็นนี่คงจะได้นะเพราะว่าปีกายเราไม่ได้สะนี่คืออุปกรณ์ของพวกเราเห็นสมัยก็อนอนุญานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ช่วยเบียกเขาเนาะเราขอถ่ายคลิปจักบาทน,นครับนี่คือกาดีเนาะซื้อเพิ่เนานะนี่คือกิตมเขาเอาขึ้นจากนั่นนะครับจากหนองขึ้นเอาไอ้ทงงานะครับเดี๋ยวสีกิตมเยอะมากเลยใส่ละปะเห็นบ่เหมืนดอกไม้เลย นี่เนาะคือปลาที่เฮ่าไดนะ้เนาะสะอยู่ถึงเนาะปลาทิสะของกี้นี้ก็กินนนทองนะครับพอหิวมากเลยนี่คือเด็กๆครับบรรยากาศ าบรรยากาศกดดในเลยนะครับผมเฮ้เด้บันวดหันจิจับจะหันบนวดจะลมได้บหายได้เอ้ดียินบ่ เงีับจังลไดมบรรยากาศคนใดเลยนะนอนครับ <mond> <cence> สวัสดีสวัสดีสวัสดีอ่านี่ทำอะไรครับเปไปไป,ไปสาโสะนะซาโนงสานงเออโอ้ก็คลิปนี้ก็ฝากสำนีนะครับผม เดี๋ยวผมทําการถ่ายใหม่นะครับตอนแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะให้ผมเพราะว่าผมไม่ได้ช่วยงานเขาก็ฝากกดไลค์นะครับใครที่ดูคลิปนี้กันกันหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ